ナルト君のことが好きです。ナルトクロスボルト忍者ボルテージ。
話すんじゃねえぞ。ひなた。
はい。
あいつがいないなら、里を守るのは俺しかいない。終わらせる。
โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ In Gamer กับผมเดชก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่ในกิจกรรมฉลองครบรอบ หก ปี Anniversary นะครับ Full Version นะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมเคยบอกเลยครับว่าตัวของ Barion เป็นแค่ตัว pre ครับมันไม่ต่างกับตัวของชิซุยตอนช่วงของอ่าสามปี Anniversary <coughs> ผมขอโทษ ผมยังไม่หายป่วยนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่ก็อาจจะทราบดี เพราะงั้นใครที่เป็นขาจรเข้ามากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมยังมีคออักเสบแล้วก็ไอนะครับผม เพราะงั้นก็จะพยายามไม่ให้เกิดขึ้นแล้วกัน <coughs> นะครับผม เบลิออนเป็นเหมือนกับตัวของชิซุยตอน สาม ปีครับ คือเป็นตัวละคร pre ไม่ให้เราเล่นกิจกรรมเฉยๆครับผมนิดหน่อย แล้วก็ตัวเต็มคือตัวของโตะกับเกะครับผมคำถามคือตัวของเอ่ออิชิกิจะยังอยู่ไหมคำตอบก็คือมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวละครแรกของ Round Up เดือนมกรานะครับผม เพราะว่าอิชิกิก็เป็นหนึ่งในตัวละครโปรยที่ตัวของบันไดเองก็เปิดตัวของชื่อตัวละครมาครับผมว่าจะเป็นตัวละครที่จะมาให้เราเล่นนะครับผมไม่ใช่แค่เป็นบอสนะครับผมคือถ้าเกิดเป็นแค่บอสนะครับผมมันจะไม่ทำตัวของอ่าชื่อออกมาในเพจนะครับแต่ว่าเขาลงชื่อโมโมชิกิไว้เอยตัวของอิชิกิไว้ในเพจแปลว่าอิชิกิต้องมาเป็นตัวละครแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเป็นตอนไหนนะก็เดาไว้มากสุดก็คือน่าจะเป็นตัวของ part สามก็คือตัวของตัวแรกของเดือนมกรา ทีนี้ในส่วนของตัว part สองของเราหรือว่าจะเรียกว่า full version ก็ได้ครับผมก็คือในส่วนของตัว The Last ครับปิดตำนานวยุสลาตัน แต่ไม่ใช่ครับมันคือปิดตำนานตามหารักครับผมเพราะว่ามันคือเก มันมีแค่โตกับเกครับในกิจนี้ครับมันไม่มีฮินาตะไม่มีโทเนรินะครับผมรอบนี้ไม่มีฮินาตะโทเนริครับผมจะมีแค่โตกับเกเพราะว่ามันเป็นตู้แบบ full มากครับผมตู้เป็นตู้ระบบใหม่ อ่า เออมันไม่ใช่ Seven Star แล้วอ่ะมันเป็น Eight Star นะครับผมเรียกว่า แปด ดาวนะครับผม re-kit แปด ดาวของตัวละครครับผมระบบใหม่ครับผมจากตอนแรกแค่หกนะครับผมกลายเป็นเจ็ดและตอนนี้จากเจ็ดกลายเป็นแปดครับผมอ่าแปดดาวเนี่ยจะกลายเป็นการ์ดทองนะครับผมทองระดับไหนผมก็ไม่รู้อะนะครับก็ แล้วก็ Limit Break เพิ่มใหม่เป็นเจ็ดอ่าเป็นแปดดาวเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวของการ์ดสี่ดาวครับก็ อยู่ในเกณฑ์หกดาวเหมือนเดิมครับ จะมีแค่ตัวของ Limit Break ครับผมกับตัวของ ulti ที่มีการอัพให้กลายเป็น แปด ดาว เพราะงั้นก็คือการันตีได้เลยว่าตัวละครเก่าๆนะครับแม่งได้มีขายของหนักกว่าเดิมแน่ๆครับปีหน้านะครับผมรวมถึงตัวละครใหม่ที่จะมาเดือนละตัวด้วยนะครับผมก็นะเกกับโตนะครับแยกเป็นสองตู้นะครับซึ่งก็คือทั้งอีเวนต์นี้จะมีแค่สองตัวนี้นะจะไม่มีฮินาตะกับโทนิริมาเป็นตู้สองนะครับผมก็คือสองตู้นี้ทั้ง patch เลยเหมือนกับตัวของอาโตเกะ Final แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครพิเศษแปดดาวด้วยครับผมเกมเลยแบบว่าให้คนโฟกัสเลยว่าคุณรักโตหรือคุณรักเกะครับก็คือให้คุณเลือกสุ่มตู้นั้นไปเลยรูปแบบการสุ่มจะเหมือนกับบาริออนครับแต่ว่าข้อดีคือมีการันตี skill จากตั๋วสุ่มครับคือคุณ สามารถเติมได้แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเติมใช่ไหมอันนี้เติมนะครับผมก็อ่า ห้าพัน บาทนะครับผม ห้าพัน บาทยังการันตีอยู่เออไม่ใช่สิ สามพัน บาทยังการันตี Limit Break อยู่แล้วก็มีในส่วนตัวของ Hero Memory ครับผมเป็นของ Awake น่าจะเป็นขั้นแปดดาวนะแล้วก็มีระบบเกี่ยวกับตัวละครอะไรต่างๆนานานี่แหละผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยๆศึกษาเอาแล้วกันนะผมก็อยากสดใหม่เหมือนกับผู้คนทุกคนนั่นแหละนะครับผมนะ แล้วก็โอเคนะครับซึ่งไม่มี ulti แรก ulti วัดดวงเท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเติมสุ่มหรือว่าสุ่มได้เพชรต้องวัดดวงเท่านั้นเรื่องของตัว ulti ส่วน Limit Break มีการันตีนะครับอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผมนะย้ำว่า Limit Break การันตีอยู่ที่ สามพัน นะครับผมโดย ใช่ใช่ สามพัน บาทนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าถูกหน่อยนะคุณซื้อแบบแยกแพ็คนะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ง่ายๆคือถ้าเกิดคุณอยาก limit โตกับเกก็ ห้าพัน นะครับ limit สองตัวนี้นะแบบใช้เงินซื้อตู้อัปเดตนะครับก็ลงในส่วนตัวฮาชิรามะนะครับลงมากับตัวของน้องลินแล้วก็คาคาชินะครับผมสุ่มสักหนึ่งทีสิ่งที่ผมจะต้องไปลุ้นกับคุณผู้ชมในตอนนี้ก็คือว่าคลังการ์ดขยายให้หรือเปล่า ตู้ตัวของพวกอ่าตู้สี่ดาวการันตีตู้ rank อัปเดตเหมือนกันกับตัวของตู้ Neo Vortex หมดเลยนะครับผมก็อัพไล่มาเรื่อยๆตอนนี้เกรดยี่สิบ ปีก็อัพลงตู้นะครับตู้นี้อัพไหม ตู้นี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับตู้ตัวการันตีไอ้ตู้ตัวไม้ Limited Time ครับผมยังเป็นในส่วนตัวรูปแบบเดิมเนาะโอเคปีที่หกนะครับผมก้าวเข้าสู่ตัวของ X Star นะครับผมผมเรียกว่าแปดดาวแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> หก เอ่อ เซเว่น Star มันยังดูฟังดีกว่า คลังการ์ดก็คงไม่ขยายตามเช่นเคยนะครับผม นะโอเค อ่ะ ขายทิ้ง นั่นแหละล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเผลอกดลั่น <coughs> โอ้ยโอเคโอเคอ่าเราเราหลอนกับตรงนี้มาเยอะแล้วนะครับผมอ่า <coughs> ขอโทษเราต้องเข้าตัวของอัปเดตแล้ว ในส่วนของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบหกปี Anniversary นะครับผมโอเคก็แจ้งมาแล้วเนาะว่าจะมีทั้งสองตัวครับคือโตกับเกะแล้วก็มีแค่สองตัวทั้งแพทนะครับผมตัวของระบบใหม่แปดดาวครับผมก็คืออัพระบบตัวละครจากเจ็ดตอนนี้ให้กลายเป็นแปดแล้วก็ส่วนตัว Link Board ผมไม่แน่ใจนะมันยังไม่ได้มีแจ้งว่ามีบอร์ดห้านะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับผมก็เอ่อมันจะกลายเป็นดาวม่วงกึ่งม่วงกึ่งทองนะครับผมนะก็ตัวกรอบก็จะกลายเป็นทองทองสักหน่อยนะครับผมประมาณนั้นนะอ่า แล้วก็มีระบบอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนี่นะครับมันจะกลายเป็นแบบสีทองทองนะครับผมคือขอบจะเป็นม่วงไอตัวฝั่งฝั่งอะครับตัวดาวจะเป็นม่วงนะครับผมแล้วก็ขอบขอบเล็กๆจะเป็นสีทองทองนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมประมาณว่าให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆปอกดาบญี่ปุ่นนะครับผมที่แบบเป็นของโชกุนนะครับผมนะก็ประมาณนั้นเนาะก็อัพใหม่นะครับผมเจ็ดดาว เอ่อแปดดาวม่วงขั้นสูงครับก็จะเป็นแบบทองทองอร่ามนิดนึงนะครับผมแล้วก็เพิ่มระดับความสามารถนะครับผมที่ปกติตอนนี้ความสามารถตัวละครจะตันอยู่ที่ Heal ใช่ไหมครับผมระดับพิเศษจะเป็น Heal Plus ที่ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้หรือ อี วี เอ Heal Plus ตอนนี้มีการยกระดับความสามารถใหม่ก็คือ Heal Plus จะเป็นระดับความสามารถแบบปกติที่ระดับแปดดาวนะครับผมโอเคนะตัวละครระดับแปดดาวจะมีความสามารถระดับ Heal Plus นะครับผมหรือยกระดับ buff จากตัวของ ulti ขึ้นไปเช่นลด cooldown ulti เพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มระดับ effect buff เพิ่มเติมนะครับผมหรือแม้กระทั่ง อี วี เอ ระดับมหาศาลที่สกิล Limit Break ก็ไม่สามารถตัดได้นอกจากจะเป็นตัวของโตยี่สิบปี คุณเข้าใจไหมไอ้ Limit Break ที่ผ่านๆมาเช่นไบริออนโต Final เกต Final นะครับมันตัด อี วี เอ Heal Plus ได้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าในระดับที่มันสูงกว่านั้นเช่นแปดดาวครับมันอาจจะตัดไม่ได้แล้วนะครับผมเลยสุดท้ายแล้วครับผมที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่โตยี่สิบปีเข้ามาว่าสกิลสี่ดาวโตยี่สิบปีที่เป็น Follow จะเป็นสกิลเทพตลอดกาลเพราะว่าตัด buff ทุกอย่างในเกมไม่มีเงื่อนไขทะลุอมตะและการสถานะต่อให้ไม่ทำ damage เพราะงั้นครับผม อี วี เอ ระดับ Massive อ่า Massive นะครับระดับ Heavy Heavy Massive อะไรสักอย่างเนี่ยของไอตัวเกะเขียวที่มาตอนห้าปีแล้วก็ของโตเกะสองตัวนี้ครับผมอ่า buff effect ระดับ Massive นะครับผมมันก็จะสามารถโดนตัดได้ตัวของโตยี่สิบแต่ว่าสกิลธรรมดาระดับโต Final เกะ Final เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะไม่สามารถตัดได้ต้องพึ่ง buff จาก ulti มาช่วยเสริมนะครับผมในการเสริม buff การตัดสถานะนะเพราะงั้นก็นั่นแหละครับผมมันเลยเพิ่มระดับขั้นขึ้นไปนะครับผมเพราะงั้นการต่อกรด้วยตัวละครระดับปกติในเดือนทั่วไปนะครับผมอาจจะสู้กับตัวละครระดับแปดดาวในตอนนี้ยากต้องรอให้เวลาผ่านไปให้มีตัวละครระดับแปดดาวเยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะถึงจะสามารถแบบสู้แบบกันได้แบบสูสีนะครับผมก็แบ่งเป็นสองตู้อย่างชัดเจนคือตู้โตกับตู้เกตนะครับผมนะเป็นระบบระบบแปดดาวนะครับผมการสุ่มเป็นทั้งหมดสาม step การันตีเหมือนเดิมนะครับผมก็เอ่อ step ที่หนึ่งกับสองครับผมใช้ห้าร้อยเพชรนะครับเป็น rate up skill step สามการันตีสี่ดาว rate up ของหน้าตู้แน่นอนครับผมก็คือตู้นี้สุ่มยังไงก็ตามครับจะการันตีสกิลธรรมดาแน่ๆครับผมทั้งสี่ดาวสองอันเลยแต่ว่า Limit Break กับ ulti ครับเป็น rate up เท่านั้นนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ในส่วนตัวเอ่อโอเคตู้ต่อเกตเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกสุ่มใครโฟกัสที่ใครคือมันจะต่างกับครบรอบปีอื่นๆที่ตู้มันจะมาแบบคู่กันครับเช่นโตเกต Final ตอน ห้าจุดห้า คุณสามารถปั้นได้ทั้งสองตัวใช่ป่ะแต่เนี่ยครับคือแปดดาวมันคือระดับที่มันใช้ทรัพยากรเยอะกว่านั้นมากกว่าถึงสองเท่านะครับผมเพราะงั้นมันเลยทำให้คุณต้องโฟกัสแค่หนึ่งตัวครับว่าคุณจะเป็น main เกตหรือจะเป็น main โตซึ่งตรงนั้นครับจะตัดสินใจได้รอคลิปรีวิวแป๊บหนึ่งนะครับให้ผมเวลาผมปั่นก่อนนะครับคือแม่งข้อมูลเนื้อหาแม่งเยอะมากแค่เจ็ดดาวแม่งผมทำแทบจะอ้วกแล้วครับผมแปดดาวความสามารถเพิ่มมาอีกสองเท่าครับผมแบบจากปกติครับผมใช้สมุดนะครับผมสมุดเขียนของพวกคุณนั่นแหละสองหน้าครับต่อหนึ่งตัวละครนะครับผม ulti นะครับผมครึ่งหน้าละสกิลอีกหน้าครึ่งนะครับผมและนี่คือระดับแปดดาวแม่งเพิ่มเป็นสามหน้าโอ้ยเขียนไม่ไหว คือผมต้องแปลและเข้าใจความสามารถมันก่อนผมจะทำรีวิวให้คุณได้ เพราะงั้นโปรดให้เวลาผมนะครับ ผมอาจจะมาขึ้น stream สุ่มคือแม่งสี่ทุ่มเลยด้วยซ้ำนะครับผม เพราะความสามารถโตเกะแม่งเยอะมากให้เวลาผมนะ โอเคเอ่อ login นะครับผมผมลืมพูดนะเมื่อเดี๋ยวพูดอ่า login นะครับผม สิบ วันนะครับได้ตั๋วสุ่ม สิบ ใบ เพิ่ม rate up มีตัวของ ulti โตะกับเกะออกในตู้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อ่าตัวของ แพ็กการ์ดประจำตัวละครนะครับผมเป็นในส่วนของตัวอย่างที่ผมบอกว่าโตะมันต้องเป็น ดี พี เอส เว้ยโตะขาดแค่สีเดียวครับคือสีแดง สีแดงมีแค่ตัวของร่างแรกครับผมเพราะงั้นมันต้องปิดตัวสุดท้ายด้วยตัวของร่างนี้แหละครับเป็นสีแดงโตะ The Last นะครับผมหรือว่าร่าง สิบเก้า นะครับผมเป็นในส่วนของตัวสาย ดี พี เอส ครับผมส่วนซาสึเกะเป็นในส่วนของตัว sub ดี พี เอส ครับผมกึ่งตัวกันบ้าน แล้วก็กึ่งตัวดิตัว damage นะครับผมก็เป็นตัวละครสีเหลืองนะครับคล้ายๆตระกูลรุ่น เจ็ด กับตัวของฮาชิรามะนะครับผมแล้วก็ Suppression ครับรอบนี้ก็ดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่ากิจกรรมนี้นะครับผมมันเปิดถึงในช่วงของตัวบอสแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเล่นจบแค่ด่านเดียวครับรับ ห้าร้อย เพชรไปนะครับเหมือนเดิมเล่นเคลียร์จบครบ สี่สิบห้า ด่านครับรับไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมไอ้เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เพชรแล้วก็มีอุปกรณ์นินจาพิเศษแจกให้ครับก็คือตัวของอุปกรณ์นินจานะครับผมอินดราอาชูล่าใส่ได้ทุกตัวในเกมไม่จำกัดนะครับมีทั้งหมดหก หกสล็อตนะครับผมตีบวกได้ทุกอย่างเลย ก็สายฟรีสามารถไปเล่นเก็บเอาแต้มแลกได้ในร้านค้าเหมือนกันนะครับผมหรือว่าเก็บจากของรางวัลเดี๋ยวผมไปเช็คให้แล้วกันนะ ผมยังไม่ชัวร์ผมไม่ได้ไปดูร้านค้าเลย แล้วก็ Round Up Mission นะครับโตเกะนะครับก็เป็นในส่วนตัว part item เหมือนเดิม แจกอุปกรณ์นินจาเจ็ดดาวประจำตัว stat อุปกรณ์นินจาเจ็ดดาวครับต่อให้จะเป็นสีต่างกันครับเหมือนว่าเกมจะให้เป็น stat เดียวกันเลยก็คือ เอ ที เค สี่พัน เลือด สองหมื่น ครับแล้วก็ Power Damage นะครับผม ulti ซึ่งจะเหมือนกันกันทุกตัวนะครับผมเพราะงั้นก็อันนี้เป็นข้อดีที่จะไม่มีการแบบว่าเหลื่อมล้ำนะครับว่าตัว damage จะได้ตัวของ stat ที่ดีกว่าเงี้ยตัว sup จะได้ stat ที่ด้อยกว่าไม่ครับอันนี้ stat จะให้เท่ากันหมดนะ <coughs> แล้วก็แจกของ Awake นะครับผม แปด ดาวของตัวโตกับเกะนะครับ Hero Memory แล้วก็แท็ก title ตัวละคร แล้วก็ตัวของหินจิตไฟในการอัพ Ninja Way นะครับ แล้วก็การปลดล็อก Link Board โอเค มีส่วนตัวหินจิตไฟนะครับผมบวกโบนัส damage แล้วก็มีในส่วนตัวอะไรเนี่ยโบนัสการเคลียร์อะไรต่างๆนานาก็อ่านรายละเอียดเยอะนะครับผมเอาง่ายคือเอาโตเกะไปเล่นครับแค่นั้นจบพอ แล้วก็ event special ของรอบนี้ครับก็จะมีตามนี้เลยครับผมก็คือ Round Up Mission ประจำเดือนนะครับผมจะเริ่มแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม New Year Special นะครับผมก็จะเริ่มวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมเป็นในส่วนของตัวแคมเปญนะครับผมกิจกรรมก็เรียกได้ว่า Veteran ละกันนะครับผมกิจเก็บเพชรนั่นแหละนะครับผม All Mission Number สามสิบ ครับ อันนี้โคตรครอบปวดหัวนะครับผม เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม โดยที่ stage หนึ่งสีเขียว stage สองสีฟ้านะครับผมสาย skill stage สาม Utility Defense and Skill นะครับผม stage สี่ Attack and Assist นะครับผม stage ห้ากับ หก และ เจ็ด มี stage เจ็ด แล้วนะครับผมตอนนี้ความท้าทายเพิ่มคือใช้ตัวละครได้ทุกตัวในเกมครับที่เป็นตัวละครหลักนะครับผมส่วนใหญ่เนาะน่าจะเป็นเอ้ยไม่ได้ใช้ตัวละครทุกตัวในเกมครับแต่ว่าคือเอาง่ายๆเห็นหน้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับใช้ได้ทุกตัวเลยเนาะแต่ว่ามันก็มีจำกัดชื่ออยู่ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณเกณฑ์ ห้าสิบ ตัว meta ที่มันรีคิดเจ็ดดาวตามปกตินะครับผมหรือก็น่าจะเป็นตัวละครที่มี ulti เจ็ดดาวทุกตัวในเกม คิดว่านะนะครับผม โอเค อันนี้เขียนชื่ออย่างชัดเจนครับ นารูโตะอุซุมากิ The Last กับ Sasuke The Last นะครับผม ไม่ได้เขียนเป็น สิบเก้า Year นะ โอเค อ่ะ นู่นนี่นั่นนะครับผม เอ่อ รอดูอีเวนต์แล้วกันนะว่ามันจะแจกการ์ดอะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นการ์ดโตต่อยหน้าโทเนรินะครับผม อยากได้แบบนั้น สิบสอง นาทีแล้ว โอเค ไปต่อ shop นะครับผม มันก็จะมีตัวของร้านค้ากระดุมยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ร้านค้ารายวันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ชิโนบิ item ครับ เป็นในส่วนของตัวร้านค้าเติมนะครับ ตรงนี้จริงจังนะ ผมขอร้องว่าแพ็กประจำตัว ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ได้ในส่วนของตัวตั๋วสุ่ม ยี่สิบ ใบ ก็ได้ ยี่สิบ เหรียญนะ แล้วก็ได้กุญแจ ได้ตัวของอ่าของ Hero Memory ในการ Awake นะครับผม หินเจ็ดดาวแบบใหม่ เป็นพิเศษนะครับผม อ๋อ หินเจ็ดดาวมีการปรับเหรอ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกสี แต่ว่าคือแบบเป็นเซตเดียวเลย แต่ว่าสามารถใช้ได้ทุกตัวอย่างเงี้ยเนาะ หรือมันปรับภาพใหม่วะ ผมไม่เข้าใจ เออ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แล้วก็ของโตกับเก๋ครับ มีการแยกแพ็กกันนะครับผมนะ ชัดเจน แล้วก็ของบาริออนยังอยู่นะครับ ผมเหลือเวลาอีกสิบวันสำหรับคนที่สนใจ พาร์ทราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เปิดทั้งหมด ยี่สิบห้า วัน แพ็กประจำตัวโตราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้การ์ดประจำตัวกุญแจ แล้วก็อุปกรณ์นินจาประจำตัวแบบ ไอ้เหี้ย stat ยังโหด ขายทั้งหมด สี่สิบห้า วัน โอเค ผมบอกลาแพ็กการ์ดประจำตัวบาริออนเลยว่ะ ใครที่ซื้อแพ็กประจำตัวโตสองแพ็กนะ ผมบอกเลยว่าตัวละครแม่งจะเทพมากอะ่ะ เพราะนี่คือ stat เทพนะครับ เอ ที เค สามพันสองร้อย บวกสล็อตสี่ช่องเนี่ย แล้วซื้อได้สองชิ้นนะครับ ทั้งโตทั้งเกะ โอ้โห โอ้โห ขนม โอ้โห การ์ดแพ็กพิเศษด้วย อ้อ อ้อ ตัง เอาตังมาให้ฉันอ้าขอตังหน่อยคนดู นี่จะเป็นครั้งแรกมั้งที่ผมอาจจะไม่ได้ซื้อการ์ดประจำตัวบาริออน อยากซื้อมากเลยนะ โอ้โห เหลืออีกสิบวัน แต่แบบการ์ดอื่นๆแบบ โอ้โห ยี่สิบหกวัน ยี่สิบห้าวัน ไม่ทันนะ ซื้อไม่ทัน แล้วก็โอเคครับ แพ็กอื่นๆไม่มีอะไรเหลือแล้ว มีแต่แพ็กแบบขายการ์ดประจำตัวนะ ขอนไม้ยังอยู่นะครับ ของนู่นนี่นั่น ระบบ Limit Break น่าจะเหมือนเดิมครับ ก็คือที่มันมีการเอา Limit Break มาเป็นขอนไม้ให้เราใช้ครับ เพราะว่ามันน่าจะต้องเหนือขั้นกว่านั้นนะครับ การทำระบบแปดดาวเนาะ ก็น่าจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะกว่านั้น Limit Break มันเลยใช้ขอนไม้ให้จบปัญหาไปนะครับผม โอเคนะครับ ขอรับของนิดนึง ฟึบได้อะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูผลโหวตตัวละครนะครับผม โอเค ชิ้นส่วนโตกับเกะมา อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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 ไอ้สามร้อยเพชรเราไปไหนวะ จำได้ว่ามันต้องมีแจกเพชรนี่หว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมันมันนั้นมันน่าจะมีแจกเพชรนะ ผมจำได้ว่ากิจกรรมมันมีแจกเพชรนะไอตัวผลโหวต หรือหรือผมหลอนวะมันมันน่าจะมีนะ นี่ครับผมตัวของกิจกรรมผลโหวตตัวละครนะที่เราโหวตกันไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เอ่อตัวของการ์ดนะมันเป็นโหวตว่าการ์ดไหนที่คุณชอบตัวของ artwork มากที่สุดนะครับผมซึ่งการ์ดที่ผมเลือกที่เอ่อติดติด top มีแค่อันเดียว ซึ่งก็หลายคนก็คงคิดเหมือนกันนะครับผมโอเค อันดับหนึ่งครับผมอันนี้ผมก็โหวตไปนะเป็นเกะกับจินะครับเป็นการ์ดเก่าของตอนปีที่สองนะครับผมตอนที่อิทาจิผีมากับตัวของเกะ อี เอ็ม เอส รีคิดรอบสองนะครับผมแล้วก็ ตัวของกิจกรรมฉลองครบรอบสองปี Anniversary เป็นการ์ดแจกกิจกรรมนะครับผมใน dungeon นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นการ์ดแจก All Out นะครับผมของโตกับเกะนะครับผมอันดับที่สี่ครับผมเป็นการ์ดเติมนะครับของมาดาระฮาชิรามะอันนี้ผมก็โหวตไปนะ อันดับที่ห้าเป็นการ์ดแจก All Out นะครับของโตกับเกะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับผมภาคตอนเด็กนะครับผมแล้วก็อันดับที่หกแถมเหรอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อมันมันมีทั้งหมดเท่าไหร่วะแปดป่ะหรือสิบห้าอ่ะเป็นเกะนะครับตีกับตัวของอิชิอันนี้จิเกนอันนี้จิเกนอันดับเจ็ดครับผมเป็นทีมเจ็ดนะครับนิวนะครับผมของภาคใหม่แล้วก็อันดับแปดครับผมอันนี้ก็โหวตไปนะเป็นการ์ดฮาชิรามะมาดาระตอนกิจกรรมฉลองครบรอบหนึ่งปี Anniversary เป็นการ์ดเติมนะครับผมอันนี้การ์ด summer นะครับติดโอ้โหไม่แปลกใจนะเราใช้ทั้งหลายนะครับผมอันดับเก้าการ์ดเอ่อเติมนะครับผมราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้ก็การ์ดเติมเหมือนกันครับกิจกรรม Autumn นะครับผมตอนปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้การ์ดแจกจาก All Out นะครับผมแล้วก็อันนี้การ์ดเติมนะครับประจำตัวซากุระคุณแม่นะครับอันนี้การ์ดแจกตัวของห้าปี Anniversary ครับผมอันนี้การ์ดตอนกิจกรรมฉลองครบรอบหลัง หนึ่งจุดห้า ปีเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ตอนวันเกิดนารูโตะปีที่ศูนย์ครับผมนะก่อนหนึ่งปี Anniversary นะครับผมอันนี้ของ All Out Mission ครับผมอันนี้การ์ดประจำตัวคุชินะ อันนี้การ์ดแจกจากปีนี้นะครับผมปีเอ้ยเทศกาลชมซากุระปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม อันนี้การ์ดอ่าอันนี้ไฟอ่ากิจกรรมเทศกาลฤดูร้อนนะครับผมตอนปี สองพันสิบแปด นะครับผมช่วงหลังห้า หลัง ศูนย์จุดห้า ปีผมเติมนะครับผมเป็นหนึ่งในการ์ดเติมใบแรกๆของผมเลยครับผมเป็นการ์ดห้าดาวนะอันนี้เป็นการ์ดแจกฟรีนะครับผมก็ไม่นานนี้เองปีนี้เองนะครับผมแล้วก็อันนี้การ์ดคริสต์มาสปีที่สามนะครับตอนฉลองครบรอบสามปี Anniversary โอเคหมดแล้วนี่คือยี่สิบอันดับการ์ดนะครับผมที่ได้ผลโหวตนะครับจากผู้เล่นในเกมนะโอเค <coughs> เจ็บคอ จะทำรีวิวไหวไหมเนี่ยอ่ะนะครับผมการ์ดแจกนะครับผมที่เออแจกไม่ถูกขอไปการ์ดเติมนะครับผมเป็นตัวของคาคาชินะครับกับตัวของยามาโตะนะครับ stat เป็นการ์ดเติมนะครับแต่ต้องอัพเอาเองนะครับผมซึ่งก็ได้ตั๋วสุ่มตู้โตกับเกตด้วยราคาสามร้อยบาทนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อนะนะครับมันได้ตั๋วตู้ไอตั๋วสุ่มด้วยหนึ่ง สอง สาม สามใบนะครับผมโอเคก็เอ้ยราคาแบบปกตินะคือแพ็กโตกับเกครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมันได้ตั๋วสุ่มสามใบนะแล้วคือมันเอามาให้หมดหกใบใช่ไหมก็เท่ากับว่าสามร้อยห้าสิบบาทแต่เติมแพ็กไอแพ็กพาร์ทเนี่ยครับผมราคาสามร้อยบาทคุณได้การ์ดเจ็ดดาวคุณได้ตั๋วหกใบนะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์นินจาได้ตัวของเพชรอีกห้าร้อยครับได้กบอามันตีได้ลูกแก้วตีบวกคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับซื้อเลยครับผมแพ็กการ์ดประจำปีเนี่ยไอพาร์ทประจำปีเนี่ย นะ <coughs> Exchange ผมลืมนะครับผม ไปที่ตัวของ Exchange ครับผม กิจกรรม อีเวนต์นะครับผม อันนี้เป็นตู้สุ่มโตกับเกะนะครับ อยู่จนถึงวันที่ สิบหก มกราคมนะครับผม เพราะงั้นคือ อีเวนต์โตเกะนะครับ ฟาร์มเราอัพเนี่ยสุดที่เดือนธันวาคมนี้ แต่ตู้สุ่มอยู่จนถึงวันที่ สิบหก มกรานะครับผม จนถึงตัวของตู้ น่าจะสิ้นสุดตัวของตู้อิชิกินะครับผม เพราะตู้อิชิกิมันจะเริ่มวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับผม โอเคนะ อันนี้ของตัว all out นะไอ้ suppression นะครับ สายฟรีทุกคนสามารถมาเล่นได้ เพื่อที่จะได้อุปกรณ์นินจาได้ทุกคนในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ตัวของการ์ด อ่า ทุกคนได้ฟรีนะครับผม <coughs> คอผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว <coughs> กิจกรรม round up ครับผม ก็ <coughs> แลกได้เป็นแพ็กได้เลยนะ ได้กบกับเหรียญนะครับผม <coughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ต่อมา อู้ แจกของหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย การ์ดอุปกรณ์ประจำตัวนะครับ ผมไม่ไหวแล้วจริงๆนะ คอผมเริ่มไปแล้ว หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว หมดแล้ว ตัวของอันนี้ยังเป็นมิซึกิอยู่เหมือนเดิม ดังโงะนะครับ จะหมดในอีก ยี่สิบหก วัน พร้อมกับตัวของกิจหกปีจบนะครับผม เอ่อ ไม่มีเพิ่มเติม <coughs> ผมไม่ไหวแล้ว <coughs> เจอกันคลิปรีวิวแล้วกันครับ ไม่ไหวแล้วครับผม โอเค ก็สุดท้าย Planner Mission อ่าผมอันเนี้ย ผมจะพาทำอันสุดท้ายเลยแล้วกันนะ ในตัวของหลังจากทำคลิปรีวิว แล้วก็ลง stream เสร็จนะครับผม เพราะว่ากิจนี้ต้องทำทั้งหมด สาม วันนะครับ ไม่ต้องรีบนะ มันใช้เวลาในการทำสามวันนะครับผม แล้วก็อันนี้ทำได้ทุกคนครับ แค่ไปเล่นตัวของ อ๋อ ไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นกิจอะไรเนี่ย Panel Round Up นะครับผม ให้ไปเล่น Round Up นะครับผมนะ โอเคเนาะ อันนี้ง่ายๆครับ ขอให้คุณไปเล่น Round Up ไปเรื่อย อัพนารูโตะกับซาสึเกะให้กลายเป็น หก ดาว ให้กลายเป็น เจ็ด ดาวนะครับ เล่น Round Up Mission สิบ ครั้ง แล้วก็ขึ้น part ใหม่ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ เจ็บคอแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บ save เสียงไว้ในคลิปรีวิว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า และ live stream ถัดไป ประมาณนี้ โอเคนะ ตู้มีแค่โตะกับเกะนะครับผมใน patch นี้นะครับ แล้วก็ไม่มีฮินาตะกับโทนิริสนะ แล้วก็ส่วนใครจะสุ่มตู้ใครนะครับ สามารถรอดูคลิปรีวิวของผมได้ หรือจะสุ่มเพราะใจรักก็ได้นะครับผม แต่ว่าง่ายๆ ความเก่งเท่ากันครับ แต่มันจะต่างกันที่ตัวหนึ่งจะเป็นตัว damage จาก damage หลักนะครับ คือโตะจะเป็น damage หลัก ส่วนเกะจะเป็น damage รอง นะครับผม โอเคนะ <coughs> บ๊ายบาย ไม่ไหวละ